มาเลย กอดอกด้วยกอดอกด้วยเอามาเลย เป็นไง อาการเป็นไง โอเค ไง ไง ถึงแล้วจ้ะ
ที่ไหนคะ
ฮาร์เบอร์แลนด์จ้ะ
ที่เกตเวย์เกตค่ะ
ก็คือใหม่
3 ชั่วโมงค่ะ
ขออนุญาตทราบเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
063ค่ะ
ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปมา
175
รบกวนผู้ปกครองโชว์ถุงเท้าด้วยนะคะ
อ๋อ
หมดเวลา 4:04 นะคะ
ค่ะ มันไม่มีถุงเท้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
พี่ตา
ของหมาด้วยเดี๋ยวหมาก็เปลี่ยน
ใช่หมาต้องเปลี่ยนตรงนี้เพราะว่าหมาใส่เท้าอะไรกันมา ไหมไม่ใช่ฮาร์เบอร์แลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์ตรงนี้ เอ๊ะ
โอเคแล้วแป๊บ
โซน เอ้า
เก็บได้ให้หมานั่งรอตรงนี้ โทรหาป้าก่อน
โทรหา ถ่ายรูปไปดูก่อน ถ่าย ส่งให้ป้า
ถ้าหาไม่เจอก็โทรมานะเผื่อมาไปขี่
มาเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อนนะ
บ้านอ่างทองพาไปสวนน้ำนะคะ เล่นตั้งแต่เคยพาไปตอนเช้า10 โมงอ่ะเล่นจนเขาปิด5 โมง
มาเลยลุย นี่ไงเพื่อนตามไปแล้ว เวลาตามไปแล้วลูก มาเลย กระดกกระดก เร็ว กระดกกระดกกระดก ขอคุยนิดนึง แล้วกอดอกลงมาเลย ว้าว ฮะ ไปเล่นสไลเดอร์อันนู้นก็ได้อันเล็กๆอ่ะ เล่นได้ปะ มันกระแทกเหรอลูก เป็นไงบ้าง ทำไมอ่ะ ไม่แม่ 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 ไปไปไปอีกไหมอีกรอบไหม เอาดิ
อันนี้มันเบาใช่ไหม มันไม่หนักใช่ไหม อันนั้นมันลากค่ะ ไม่เหรอ
เอาอีกเหรอลูก
เอาอีกไหม
ไปเล่นตรงนู้น
พอยัง
ไม่ค่อยสูงแล้วอันเนี้ย ยัง โอ้ยโอ้ยระวังลูก <laughs>
พอยัง
หันหลังมาเป็นไงบ้าง
ไปพักกินน้ำก่อนไหม
เป็นไงลูก มาลงมาเลย
วิ่ง
ต่อคิวนะครับ รอแป๊บ จำรอเพื่อนไป มาเลยมาถ่ายให้
ก็แต่มาม่าหายไปไหนเนี่ย
<laughs> รอดูก่อนไมเมได้อะไร <laughs>
เต้นเลยเหรอลูก เออ ไม่ลูก แป๊บนึงแป๊บนึงมันเมย์อยู่ไหนอ่ะ ว้าย หาทางเจอแล้วเหรอคะหาทางเจอยัง หิวน้ำไหม พักเบรกไหม พักเบรกยัง สงสัยคืนนี้นอนละเมอแน่ๆเลย มาเลย กอดอกด้วยกอดอกด้วยเอามาเลย เป็นไงอาการเป็นไง ไป ลงมาเลย ว้า ไม่รอลงมาพร้อมกัน ไม่รอลงมาพร้อมกันเหรอคะ หน้าฝั่งนู้น นู่นไปลงอันใหญ่สิไม่มี อันใหญ่แล้วลงมาพร้อมกัน อ๋ออันนี้มันน่าจะสูง มาเลย มาเลยมา เอามา มาเลยพร้อมกันเลย วู้กอดอกด้วยกอดอกด้วย
อะไรนะคะ
มันสนุกจริงเอาไม่เมเร็ว
ไม่มีกล้าลงไหม
ไม่น่าจะกล้า ไม่กล้า ชันกว่าเมื่อกี้อีกอะ เมื่อกี้บอกใจหายแวบเลยค่ะ เหมือนกันเลยลูกเหมือนกันเลย มามิรอนะ เออ อ้าวไม่รอพร้อมกันอ่ะลูกเวลาไปไหนแล้ว
ได้ยินแต่เสียง
ไปอีกรอบไหม ไปอีกรอบอีกรอบ มามีรอช่องสีชมพูไง นู่น เวลาไปรอแล้ว โว้ย เวลาไปไหนแล้วล่ะลูก
ไปเราไปทางนี้ทางนี้ยังไม่เคยไปเลย
เพื่อน
หาไม่เจอหายไปไหน
วิ่งไปไหนแล้วไม่รู้
เวลาขึ้นไปข้างบนน่ะลูก
เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะ อ๋อไปนู่นแล้วไม่เมเวลา ไปภูเขาไฟแล้วลูก ไปเลย หมดแรงอ่ะลูกอีก10 นาทีนะคะหมดเวลาแล้วไม่เป็นไร อีก10 นาทีนะคะ สนุกไหมคะวันนี้
สนุกดูหนูเล่นสไลด์
ได้ ไป ใกล้จะหมดเวลาแล้ว
อีก6 นาที
ไป ขึ้นรอบนี้น่าจะหมดเวลาพอดีลูก
วิ่ง
ว้าว <laughs> ไป หมดเวลาแล้ว ไป ไป <laughs> แม่ จะหมดเวลาแล้วลูก มาเลย มาเลยค่ะ เป็นไงวันนี้ฮาร์เบอร์แลนด์
สนุกมากเลยจ้า
สนุกมากเล ย เราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพวกเรากำลังจะเดินทางกลั
บ้าน
บบ้านโดยรถไฟ
จ้า
ฟ้า ไปนั่ง BTS กัน บอกเพื่อนว่าไงคะ
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะห้ามลืมกด subscribe นะคะ
บายบาย
และกดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ